ช่องทับทิม Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ค่ะ map Brookhaven นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะหาบ้านสร้างนะคะ ตอนนี้เขาหากัน นี่นะคะ ก็หาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะมี โอเคค่ะ เจอแล้วค่ะ แล้วก็รีบเข้าไปเลยนะคะ เพื่อไปจองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือตัวของเรานะคะ ให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ จึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบ้านกันค่ะ อ่า เอาเป็นบ้าน เอาเป็นบ้านต้นไม้ก็แล้วกันนะคะ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังโหลดเลยค่ะ นี่นะคะ คือบ้านต้นไม้ของเราค่ะ
พี่อย่าพูดแบบนี้มันเหมือนถ่ายคลิปมันไม่เหมือนเล่นมันไม่เหมือนเล่นธรรมดา
นี่นะคะทุกคน แล้วก็จะไปสำรวจบ้านกันนะคะ
บ้านโคตรสวยเลย แต่ที่ไม่เอาหรอกบ้านต้นไม้เนี่ย
นี่นะคะ คือจะบอกว่าในแบบนี้นะคะ มีตู้เซฟด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีตู้เซฟพิมพ์บอกมาด้วยนะคะ จึ๊บ นี่นะคะ ก็ขึ้นไปสำรวจเลยนะคะ ตรงไหนคือตรงไหนนะคะ
โผล่หน้ามัน
นี่คือห้องนอนนะคะทุกคน
สวัสดีทุกท่าน
นี่นะคะคือตู้เซฟที่เราพูดถึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเปิดแบบนี้เนาะ นี่เห็นไหมคะทุกคนตังทั้งนั้น นี่ค่ะ ปิดดีกว่าเดี๋ยวมีคนขโมย รู้ไหมคะในแมปเนี้ยสามารถมีคนขโมยแบบอะไรอย่างนี้กันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราคิดว่าเราไปชมวิว
ออกไม่ได้คลิปมันออกไม่ได้
ได้ได้ นี่นะคะทุกคน แล้วก็
อือ
เอาไปเลยนะคะ
เออกูทำไมเปิดไม่ได้วะ กูทำไมเปิดไม่ได้วะ
นี่นะคะ
กู
เราก็คิดว่าตอนนี้เราจะลงไปปั่นจักรยานเล่นกันเลยนะคะ หลังจากที่เราสำรวจบ้านกันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแบบ อ่า ดูสำรวจบ้านให้เสร็จก่อน
โหบ้านทับทิมนี่แหม ดีจริงที่
นี่
โอ้โหต้นไม้ยืดเลย
ค่ะ เฮ้ยมีมีชั้นข้างล่างอีกนะด้วยนะคะทุกคนเป็นห้องนอนนะคะ
เป็นห้องนอนแขก
เป็นห้องนอนแขกนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้โหมีต้นไม้โผล่อีกแล้ว
ต้นไม้โผล่อีกแล้วนะคะทุกคนอ๋อเป็นชั้นด้านล่างของต้นไม้นะคะแล้วก็มีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีที่ดูดฝุ่นอยู่ในตรงกับเครื่องซักผ้าแล้วค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเนาะห้องรับแขกอยู่ข้างล่างสุดเลยอะ ไป เรา สำรวจ
นี่
หลังจากที่สำรวจในบ้านเสร็จแล้วแล้วก็ ไปสำรวจหน้าบ้านไปสำรวจข้างๆบ้านเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน
เขารักเธอเท่าไรฉัน
กระโดดลงไปเลยค่ะยูฮู ไปเลยค่ะ นี่นะคะมีบ้านข้างๆเราที่ยังไม่ได้สร้างด้วยนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นโรงรถค่ะ เราสามารถเอารถหรืออะไรอย่างเงี้ยมาจอดได้เลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นจักรยานนะคะ นี่นะคะ เวลาเราจะ วางนะคะเราก็แค่กดกลางกระบาดนะคะปาทุกคนเราไปปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ มา นี่นะคะ ไปเลยค่ะ โอ้โหบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะทุกคน พี่เจอบ้านข้างด้วยค่ะ ดูสิคะมีบ้านข้างๆมีสั
พิมพ์ระวังโดนฆ่านะ ระวังโดนฆ่านะถ้าไปกดกิ่งเข้าอ่ะ
นี่นะคะทุกคนก็มีบ้านตรงนี้ด้วยเนาะเป็นบ้านที่ยี่สิบเอ็ดกับบ้านที่ยี่สิบนะคะ โอ้